ทางครอบครัวของฟิวเพราะว่าแม่ไปฝากขังแล้ว
เอาอ่ะ ทำยังไงคะ
เขาบอกว่าอยู่กับ
เตรียมตัวน่ะอ๋ออย่างนี้เหรอ
คนที่เป็นเจ้าของคดีค่ะ เพราะว่าณตอนนี้นะความไว้ใจของแม่ก็คือกับ
หนึ่ งอย่างนี้
ตำรวจอ่ะ
หนึ่
ไม่มีแล้วค่ะ
งสองสาม
สองสาม
ถึงฟิล์มด้วยนะคะเพราะว่าตำรวจดีๆก็มีเยอะแยะค่ะ
เก่งเนาะ
อย่า
อาจจะเป็นแค่ความคิดของคนคนหนึ่งค่ะ
เก่งจังเลย
ก็ทุกคนก็ตำรวจดีก็มีเยอะ
โอ้ย
ก็ให้กำลังใจกันทุกคนนะคะ
ไป
Happy Water เนี่ย
หนึ่งสองสามไปสี่ไม่ต้องไปอ่ะ
ทาง
ลองอีกไหม
เสียชีวิตนะจากการเสพเกินขนาดอาจารย์รองศาสตราจารย์นาย
ลองอีกไหมคะเก้าอี้มันเปียก
โอเคนะ
แพทย์ธีรศักดิ์จรัสไพศรีนะครับจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือว่ามสวเนี่ย
ไป ไปเราจะเดินในทาง พระเยซ
คุณหมอบอกว่าสารเสพติด Happy Water เนี่ยเป็นสารที่ชาวจีนนั้นีใช้กันอย่างแพร่หลายนะฮะ
ูพระเยซู ม พระองค์คอยดู
โดยใน Happy Water นั้นมันมียาผสมกันอยู่ทั้งหมดเนี่ยหลายตัวด้วยกันนะครับว่ากันว่า 8ตัวนะฮะ
ชีวิตของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทา
ยิ่งถ้าเกิดว่า เสพเข้าไป
ทรงเรา
นะ
แล้วยังดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเนี่ยโอ้โหอันตราย
เป็น กำลังให้เราได้พบความสุข
หนักกว่าเดิมนะฮะอันตรายชีวิตเลย
ยังยังเอาหมดเลยพอ
ส่วนเรื่องที่จะเล่าก็เป็นภัยที่
ปี
ต้องระวังอีกหนึ่งภัยเช่นเดียวกันนะคะก็คือมีการตำรวจเนี่ยจับผู้ชายคนหนึ่งซึ่ง
ชนะก่อนค่ะ
เหลือมามี
เอวาชนะ
เหลือมามีกับเอวา
ทีนี้
ซึ่งเขาไปปัก
มีกับเอวา
แล้วก็ถ่ายให้เห็นดูคอนเสิร์ตที่กระโปรงนี่แหละค่ะถ่ายใต้กระโปรงมาปรากฏว่าตอนที่ไป
มา
รวบตัวได้เนี่ยก็ไปพบว่ามีการเปิดบัญชีโจร
เรา จะเดินในทาง พระเยซ
เอาเงินที่สะสมทีู่หาได้ไปขายค่ะคุณผู้ชม
โอเค
นะคะ
ดู
โอ้
ตำรวจไปหัวหมาก
เก่งจังเลย
เก่งจังเลยเอาอีกรอบอีกรอบ
อีกรอบหนึงได้ไหมคะ มาอีกรอบมา
ธานีนะคะได้รับแจ้งว่า
มีพลังสู้ไปสู้สู้
ในคืนนี้เนี่ยพยายามจะแอบถ่ายใต้กระโปรงหญิงที่ในคอนเสิร์ตที่
มี พลัง เอา ไม่เอวาวิ่งกับมีก่อน
ซึ่งจัดขึ้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ไม่ยอม
ได้ตำรวจ
เออเอวาชนะแล้วชนะแล้ว
มัดตัวเลย
เมื่อ
เชิญค่ะ
ประมาณสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วมีคนจีนเข้าไป
ชนะแล้ว
เขาก็มาดู
เอวาต้องยอมรับ
เยอะเลย
เก่งกันสังเกตกันนะคะแล้วเขาก็โชว์หลักฐานเลย
ด้วยนะลูกว่าตัวเองแพ้น่ะเนาะ